สวัสดีครับ เราไม่ได้เจอกันนานแล้วนะครับ ตั้งแต่ผมลงคลิป EP ที่แล้วที่ผมถ่ายเจ้า L 200 คันนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูรถ Benz คันนี้นะครับ ผมเพิ่งจะได้มาใหม่ ก็ไม่เชิงว่าเพิ่งจะได้มาใหม่หรอกครับ จริงๆผมก็ได้มานานแล้ว แต่ว่าเอาไปซ่อมอยู่ครับ เพราะว่าณวันที่ผมไปซื้อมาเนี่ยรถมันขับไม่ได้นะครับ มันเป็นรถจอดนะ จอดจนยางแบนแบตเสื่อมนะครับ <laughs> ตอนนี้ก็แบตยังเสื่อมอยู่ ผมยังไม่ได้ซื้อลูกใหม่มาเปลี่ยนครับ แต่ว่าผมมีแบตที่ผมประกอบเอง ผมก็เลยเอามาใช้พังๆไปก่อนครับ เดี๋ยวผมพาทุกคนมาดูสภาพโดยรวมรอบๆก่อนนะครับ เดี๋ยวดูไฟท้ายก่อนเลยนะครับ ก็เริ่มจะมีแตกลายงาบ้างเนี่ยนะครับ แต่ว่ายังใช้ได้อยู่นะ มันยังไม่ได้แตกนะครับ มันแค่แตกลายงา มันก็กรอบไปตามอายุของเขาแล้วเนาะ รถคันนี้ก็อายุประมาณสัก 30 ปี โดยประมาณนะครับ ก็อายุเท่าๆกับผมเลย <laughs> แล้วก็จะมีสภาพสีที่มันไม่ค่อยสวยนะครับเนี่ยนะ ถ่ายให้เห็นแบบละเอียดละเอียดกันเลยนะครับ สภาพสีที่ไม่ค่อยสวย ก็ยังโชคดีหน่อยที่ว่าอุปกรณ์ค่อนข้างที่จะครบสมบูรณ์นะครับ แต่ว่ามันไม่ได้สวยซะทีเดียว แต่ว่ามันมีอุปกรณ์ให้ค่อนข้างครบนะครับ เนี่ยนะ ได้เป็นล้อแม็กขอบ 15 นะครับ ล้อแม็กขอบ 15 ยางก็ยังโอเคอยู่นะครับ ยางยังใช้ได้ ถือว่ายังพอใช้ได้นะครับ มันก็เก่าค่อนข้างที่จะเก่าหน่อยแล้วแหละ สเปคยางก็ 195 65 R15 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสเปคยางเดิมโรงงานนะครับ สีสันก็ยังถือว่าพอใช้ได้นะ มันไม่ได้สวยมากเท่าไหร่ อันนี้ผมไม่ได้ล้างนะครับ มันก็เลยไม่ค่อยเงานะ มันจะเป็นสีออกเทาๆนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะมีกี่สีนะ คันนี้สภาพโดยรวมก็ถือว่ายังพอดูได้ครับ ยังถือว่าโอเคอยู่ ไม่ได้สวยปิ๊งเท่าไหร่นะครับ อย่างที่ผมบอกไป สภาพสีนั่นแหละ มันก็น่าจะมีบางจุดที่จะต้องทำใหม่นะครับเผลอๆผมอาจจะทำรอบคันเลยก็ได้นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็น EP แรกของเจ้า Benz คันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาคันนี้ไปซ่อม เอาไปปั้นใหม่ว่ามันจะหมดงบเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันไปเรื่อยๆครับ อันนี้ก็จะเป็นกระจกเดิมนะครับ ยังมีตาของ Benz อยู่ เนี่ย นะครับ มีทุกบานเลย แต่ว่าประตูเนี่ยจะค่อนข้างที่จะปิดยากสักหน่อยนึง อย่างเช่นประตูฝั่งทางคนขับนะครับ เปิดง่ายนะ มันเปิดง่ายแต่ว่ามันจะปิดยาก เนี่ย ปิดเบาๆแบบเนี้ยมันไม่อยู่นะครับ เนี่ยนะ นะครับ ปิดเบาๆเนี่ยไม่อยู่ เนี่ย มันต้องใช้แรงค่อนข้างเยอะนะครับ อ่ะ เนี่ยครับ แรงประมาณนี้ มันถึงจะปิดอยู่นะครับ อยู่ละ แล้วก็จะมีตัว กระจกตัวนี้ครับ กระจกมองข้าง มันแตกนะ ผมว่าจะไปซื้อตัวมือสองมาใส่ใหม่ ผมจะเลือกซื้อกระจกที่มันเป็นของแท้นะครับ สีเดิมๆของเขาแหละ สีนี้เลย แล้วก็เป็นของแท้ถอดออกจากรถที่เขาแยกอะไหล่ขายนะครับ จะเรียกว่าของแท้เชียงกงก็ได้ครับ เมื่อกี้ดูกระจกไปก็แอบเหลือบเห็นตัวนี้นะครับ สีมันเริ่มแตกแล้ว ตรงนี้ต้องทำสีใหม่ ผมคิดว่ารถคันนี้เผลอๆอาจจะได้ทำเก็บสีรอบคัน แต่คิดว่ามันน่าจะมีบางชิ้นที่เราไม่ต้องทำก็ได้นะครับ จริงๆผมก็ชอบสีเดิมโรงงานนะ เพราะว่าคิดว่ามันน่าจะมีคุณภาพกว่า นะ อันนี้ความคิดส่วนตัวของผมเลย คิดว่ายังไงสีเดิมโรงงานก็น่าจะมีคุณภาพกว่า แต่ก็อย่างที่ว่านะครับ มันตามอายุการใช้งาน มีบางชิ้นที่มันต้องทำก็เราก็ต้องทำนะครับ ส่วนประตูหลังขวานะครับ อันนี้นะ มันเปิดไม่ได้ มันล็อกนะครับ ผมลองดึงไอ้ตัวล็อกเนี่ยเข้าไปดึงข้างในนะครับ แต่ว่ามันดึงไม่ขึ้น ผมก็ไม่อยากจะงัดนะครับ กลัวว่ามันจะเสียหาย แล้วก็มีไอ้ตัวหนึ่งเนี่ยครับ ที่ผมจะต้องทำก็ที่จะต้องเปลี่ยนนะ ไอเนี่ยยางขอบประตูครับ เสื่อมละ อันนี้ก็ฉีกแล้วครับเนี่ยนะ ก็ตามอายุ <laughs> เหมือนเดิม ตามอายุของเขา แล้วก็ไอตัวคอนโซลก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะครับเนี่ยนะ ยังถือว่าสวยอยู่ และไอ้ที่จะต้องทำเลย อันดับแรกก็ตรงนี้เลยครับ พวงมาลัย ผมไปถามดูแล้วครับ ร้านที่เขารับหุ้มหนังนะ เขาบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็น หนังแท้ครับ มันไม่ใช่หนังเทียมนะ เป็นหนังแท้ แล้วก็จะมีอะไรอีกที่ผมจะต้องทำ อาจจะเป็นไอ้ตัวเนี้ยครับ เป็นพวกงานไม้นะเนี่ยครับ งานไม้ตัวนี้มันเด้งแล้วครับ เนี่ยนะ แล้วก็ตัวนี้ยังถือว่าพอใช้ได้อยู่นะ ตัวนี้ยังถือว่าสภาพดี ฝั่งทางนั้นก็มันแอบเด้งๆอยู่แถวๆเนี้ยครับ ตรงมือจับ ไม่รู้ว่าติดกาวเข้าไปเนี่ย มันจะใช้ได้เหมือนเดิมหรือเปล่า ส่วนแผงประตูก็ประมาณนี้ครับ อาจจะมีแบบคราบราหน่อยๆนะ เพราะว่าตอนที่ผมไปซื้อคือรถจอดไม่ได้ใช้งานเลย มันมีราขึ้นนะครับ ตามพวกเบาะหนังเนี่ย แล้วก็สภาพเบาะก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ เนี่ยนะ ไม่แตก ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ยังดีอยู่ สภาพเบาะจะมีตรงเบาะคนขับนะครับ ที่มันขาดตรงนี้นิดนึง ก็ไปน่าจะไปซ่อมได้อยู่ครับ แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะไม่ค่อยสวยนะ ผมไม่รู้ว่าจะหาเปลี่ยนได้หรือเปล่า น่าจะหาได้แหละนะครับ ไอ้ตัวพลาสติกเนี่ย แล้วก็ไอ้ตัวพลาสติกตรงเนี้ย มันหายไป แล้วก็จะมีตรงนี้ด้วยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นตัวกลมๆที่ไว้ใช้หมุนนะ ไม่แน่ใจว่ามันหมุนยกเบาะขึ้นเบาะลงหรือเปล่านะ อันนี้ไม่แน่ใจครับ ผมต้องบอกตรงๆว่าผมเพิ่งจะเคยได้ใช้ Benz คันแรกก็คันนี้แหละครับ ในชีวิตผมคือมีแค่รถคันเดียวนะ เนี่ยคือคันนี้ครับ เนี่ย คือ Nissan Navara คันนี้คันเดียว ส่วนไอ้พวกเนี้ยที่ผมมีนะคือเพิ่งจะไปซื้อมาครับ อย่างเช่น L200 คันนี้ผมก็เพิ่งจะไปซื้อมาครับ อย่างที่ว่าละครับผมชอบรถนะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้มีความรู้เรื่องรถสักเท่าไหร่ ก็อาศัยว่าซื้อมาแล้วก็ค่อยมาศึกษาทีหลัง <laughs> ก็จะประมาณนี้ครับ อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะสำหรับคนที่ไม่ค่อยจะมีเงินถุงเงินถังนะ ผมไม่แนะนำว่าให้ทำแบบนี้ แต่สำหรับผมแล้วผมชอบครับ แล้วก็ยอมรับความเสี่ยงได้นิดๆหน่อยๆนะครับ เราดูฝั่งทางนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูฝั่งทางนี้บ้าง มันฝั่งทางนี้ผมว่ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ฝั่งทางนี้จะขี้เหร่สุดละ ก็จะมีตัวเนี้ยที่มันเผยออกมา ตัวเนี้ยมันหักครับ ตรงพลาสติกตรงเนี้ยมันหัก จริงๆน็อตมันก็ยังอยู่นะเนี่ยครับน็อตเดิม มันหักเพราะว่าผมลากนะครับ ลากไม่ไกลนะ ลากแค่ประมาณสัก5 กิโลนี่แหละครับ โดยประมาณ เพราะว่าวันนั้นผมขับมาจากจังหวัดอุดรนะครับ ตัวเครื่องรถเนี่ยไม่มีปัญหา แต่ว่ามันมีปัญหาตรงปั๊มติ๊กนะครับ ปั๊มติ๊กถังน้ำมันเนี่ยมันเสีย ปั๊มติ๊กไม่ทำงาน มันก็เลยทำให้น้ำมันไม่เข้ามาในเครื่องยนต์ครับ มันก็เลยขับไม่ได้ จำใจต้องลากไปที่อู่ เพราะว่าวันนั้นน่ะมันดึกแล้วครับ มันดึกมากๆเลย แต่ก็ยังดีว่าที่มีอู่เปิดตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ก็เลยจำเป็นต้องลากไปที่อู่นะ เพราะว่ามันต้องสั่งอะไหล่ครับ จริงๆแล้วรถเกียร์ออโต้เขาไม่แนะนำให้ลากครับ แต่ว่าถ้าลากก็ลากได้ แต่ว่าระยะทางไม่ไกล แล้วก็ความเร็วที่ไม่เกิน น่าจะไม่เกิน 40 นะ อันนี้มันก็เป็นความรู้ใหม่ของผมเลย ช่างเขาบอกมา เดี๋ยวห้องเครื่องค่อยมาดูครับ ห้องเครื่องเราค่อยมาดู เดี๋ยวมาดูรอบๆก่อน รอบๆฝั่งนี้เราดูไปแล้ว สีประตูบานนี้ก็น่าจะได้ทำใหม่ครับ เนี่ยนะ เริ่มแตก ตัวยางขอบประตูเนี่ยเราน่าจะได้เปลี่ยนหมดทุกเส้นเลย ทั้ง4เส้นนะครับ มันเสื่อมไปละ ส่วนเบาะก็ยังสวยนะครับ เบาะ เดี๋ยวมาดูข้างหลังกัน ฝั่งทางนี้เปิดได้ นี่ เบาะหลังสวยนะครับ เบาะหลังไม่แตก เดี๋ยวผมต้องเอาไปเก็บงานอีกเยอะอยู่ครับ เยอะพอสมควรกว่ารถมันจะกลับมาสมบูรณ์นะ ส่วนพวกพรมก็ยังถือว่าโอเคนะ ไม่สกปรกนะครับ เพราะว่าเขามีที่รอง 2-3 ชั้นเลย ไอ้ตัวนี้ก็มีที่รองมาเหมือนกันครับ ก็รถคันนี้เคยติดแก๊สมานะครับ ตอนที่ผมไปซื้อมาก็ยังมีถังแก๊สมาอยู่ ส่วนฝาท้ายก็ไม่ได้ปิดยากเท่าไหร่ เนี่ยครับ ประมาณนี้เบาแรงอยู่ อ่ะ ประมาณนี้ครับสำหรับรถคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกัน อันนี้ผมขอย้ำอีกทีนึงครับ รถคันนี้เคยติดแก๊สมานะ แต่ว่าผมถอดแก๊สออกละ สภาพห้องเครื่องก็ประมาณนี้ครับ ถ้าถามผมว่ารถคันนี้ผมทำอะไรไปแล้วบ้าง วันแรกที่ผมไปซื้อก็เปลี่ยนพวกของเหลวนะครับ จะเป็นพวก น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ น้ำมันเฟืองท้ายนะครับ น้ำมัน power นะ แล้วก็จะมีตัวปั๊มติ๊กนะครับ ที่ผมไปเปลี่ยนมาใหม่ แต่ว่าระบบไฟระบบสายไฟเนี่ยผมยังไม่ได้ไปทำนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเอาไปจอดอู่อีกทีนึง เพราะว่าผมเอามาเนี่ยเอามาลองขับดูก่อนครับว่า มันจะต้องทำอะไรอีกบ้าง โอเคครับ EP นี้ก็ประมาณนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเอาไว้เรามาเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับ ตอนที่ผมเอารถคันนี้ไปอู่นะ ผมก็ยังไม่แน่ใจว่าผมจะหมดงบกับรถคันนี้ไปอีกเยอะสักแค่ไหน แต่ตอนนี้ก็หมดไปแล้วรวมๆประมาณ 20,000 นะครับ มันมาแพงตรง พวกของเหลวทั้งระบบนี่แหละ ผมว่ามันก็ค่อนข้างหนักเอาเรื่องอยู่ครับ อันนี้ขนาดยังเหลือตัวน้ำยาหล่อเย็นนะครับ อีกตัวหนึ่งที่ผมยังไม่ได้เปลี่ยน เดี๋ยวรอบนี้แหละเอาไปอู่ผมจะไปเปลี่ยน ถ้าเกิดว่าใครใช้คันนี้อยู่แล้วมันมีปัญหาเฉพาะรุ่นของเขานะ่ะก็แนะนำมาได้ครับ ผมจะได้ไปแก้ได้ถูกจุด <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว EP หน้าเรามาเจอกันใหม่ครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกคนไปก่อนครับ สวัสดีครับ